สวัสดีครับ พบกับช่อง TeeLek อีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมพาทำ PineScript นะครับ ที่เป็นการทำ DCA นะครับ ซื้อ 1 ไม้ทุกๆวันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการ hedging เพื่อป้องกันไม่ให้มันติดลบเยอะๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้กับ Future 100x ได้นะครับ ปัญหาถัดมาก็คือ ผมอยากที่จะล็อก value ด้านบนนะครับ เพราะว่าพอมันขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ย แล้วเวลามันร่วงลงมานะครับ มันก็กลับมาติดลบเหมือนเดิม แล้วก็ผมก็อยากที่จะลดต้นทุนของ long ลงนะครับ ขยับ long ให้มันต่ำลงเรื่อยๆ จะทำได้ยังไงบ้างนะครับ สคริปต์นี้ก็จะเป็นการใช้เทรนนะครับ ในการขยับจุด short กับจุด long ให้มันได้ตำแหน่งที่ได้เปรียบมากขึ้นนะครับ โอเค ไปดูโค้ดกันเลยครับตัวอย่างโค้ดนะครับ เราจะทำกันแบบนี้นะครับ ก็คือเรามีเส้น DCA สีน้ำเงินตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็มีเส้น long ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้น short ที่เป็นสีแดงตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกำไรตรงนี้นะครับ ทีนี้จากเดิมเนี่ยเราจะทำการ DCA long ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นขาลงนะครับ ถ้าเรา long เอาไว้เฉยๆเนี่ย มันก็จะเสียโอกาสนะครับ เราก็จะมีการปิด long นะครับ แล้วก็เอามาเปิดใหม่ ปิด long แล้วก็เปิดใหม่ ปิด long แล้วก็เปิดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดเราจะได้ long ที่มีค่าต่ำที่สุดแล้วนะครับ ส่วน short ก็เหมือนกันนะครับ short ก็จะเป็นการเหมือนล็อก value เอาไว้เนาะ ถ้ามี long อยู่นะครับ ก็เราก็จะเปิด short เปิด short เปิด short ไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้า short ติดลบเนี่ย เราก็จะปิด short แล้วก็พอมาถึงจุดยอด เราก็ค่อยเปิด short ใหม่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลย เบื้องต้นเดี๋ยวลบออกสร้างโค้ดใหม่ก่อนนะครับ ไปที่ Pi Editor แล้วก็สร้างโค้ดใหม่นะครับ New Indicator เลยนะครับ แล้วก็เปิดเป็น New Window ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า TeeLek 03 DCA Pause นะครับ ก็คือเราจะ DCA แล้วก็ถ้ามันติดลบเนี่ย เราก็จะ pause ไว้ แล้วเราก็ค่อยมาเปิด long ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใส่วันที่เริ่มต้นวันที่สิ้นสุดนะครับ ถัดมาเราก็ทำการเพิ่ม DCA size BTC นะครับ เป็นการกำหนดว่าเราจะซื้อไม้ละกี่ BTC นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น 0.002 นะครับ ทีนี้ถัดมาเราจะสร้างเส้น DCA ก่อนนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กำหนดตัวแปรขึ้นมา กำหนดตัวแปร DCA ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ DCA ถ้าเวลาอยู่ใน start date แล้วก็ end date นะครับ ก็จะให้ทำงานนะครับ แล้วก็ถ้า DCA BTC เนี่ยเป็น0นะครับ เราก็จะให้ราคา DCA เนี่ยเป็นราคาปิดเลย แล้วก็ซื้อ 1 ไม้นะครับ ถ้าเราเปิดอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะทำการเฉลี่ยราคาตัวปัจจุบันกับราคาที่ซื้อเพิ่มเข้ามา 1 ไม้นะครับ เราก็จะได้ราคาเฉลี่ยไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองพลอตกราฟออกมาดูนะครับทำการเซฟแล้วก็เพิ่มเข้าไปในชาร์ตนะครับ ก็เดี๋ยวลากมาให้เต็มๆนะ เราก็จะได้เส้น DCA line ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นกราฟ day นะครับทีนี้เราจะทำการขยับ short ขยับ long นะครับ เราก็จะต้องมี indicator สักตัวหนึ่งในการบอกว่าตรงนี้เป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ผมชอบใช้ตัว HMA นะครับ Hull Moving Average นะครับ ก็เป็นการคำนวณหาเส้น Moving Average ที่ค่อนข้างเร็วนะครับง่ายๆนะครับ เราก็search หา HMA นะครับ HMA ตัวนี้นะครับ Hull Moving Average นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย เดี๋ยวลองตั้งค่าดูนะครับ ผมจะตั้งให้มันเป็น 5 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ เราก็จะได้เส้น HMA line มาแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเขียนเป็นสคริปต์ของเราเองนะครับ โอเค มาเขียนสคริปต์ HMA กันนะครับ ตอนแรกก็คือเราต้องหาฟังก์ชันที่ใช้ในการสร้าง HMA ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันสำหรับการคำนวณหาค่าเส้น HMA นะครับ ก็ตรงนี้จะไม่ได้อธิบายนะครับ ก็ผมไปหาจากอินเทอร์เน็ตมาเนาะถัดมาผมก็จะทำการสร้างเส้น HMA ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ใช้ค่าเป็น 5 นะครับ แล้วก็ลองวาดออกมานะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้เส้นที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเส้น HMA จากตัว Indicator ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ถัดมาเดี๋ยวเราซ่อนไปก่อน ทีนี้ถัดมาผมจะคำนวณหา up trend กับ down trend นะครับ โดยที่ถ้าเส้นมัน พุ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะทำการให้มันเป็นสีเขียว แล้วก็ถ้าเส้นมันพุ่งลงก็ให้มันเป็นสีแดงนะครับ โดยการเพิ่มโค้ดตรงนี้เข้าไปนะครับ ตรง Signal ตรงนี้นะครับ ก็ เราก็จะมีตัวแปร HMA line color นะครับ แล้วก็ ถ้า HMA line มากกว่า HMA line วงเล็บ1เนี่ยหมายความว่าเป็นแท่งก่อนหน้านี้ 1 แท่งนะครับ ถ้าวงเล็บ 2 ก็คือแท่งก่อนหน้านี้ 2 แท่ง หมายความว่า ถ้า HMA ปัจจุบันนะครับ อยู่ตรงนี้ มากกว่า HMA line ในอดีตก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ มากกว่าใช่ไหมในอดีตอยู่ตรงนี้อันนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นมัน ก็คือจะขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นลงนะครับ โอเค เราก็เอาสีตรงนี้มาใส่นะครับ โอเค ลอง รันดู นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้มันจะมี false signal เยอะนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีหยักๆอยู่เยอะเลย ผมจะทำการ ทำให้มันเรียบขึ้นโดยใช้เส้น EMA นะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับเราให้เป็น HMA line 0นะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็เอา HMA line 0เนี่ยมาทำการ EMA ด้วยค่า 5 นะครับ มาทำให้มันเนียนลงนะครับ กลายเป็นตัวแปร HMA line เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมมันจะนุ่มขึ้นแล้วนะครับ มันจะนุ่มขึ้น ทีนี้ HMA กับ EMA มันต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้ HMA 5 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเส้น EMA 5 เข้ามาดูนะครับ EMA นะครับ แล้วก็ จะได้เส้นสีน้ำเงินเนาะ เราก็จะมีเป็นเลข 5 ตัวนี้นะครับ ครับ ก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะมองไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเพิ่มความหน่วมลงมาดูนะครับ ลองเป็นสัก 20 แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ใช้ EMA 20 ครับ ความต่าง กันเยอะเลย เห็นไหมครับ สังเกตว่า EMA เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ delay นะครับ ถ้ายิ่งค่าเยอะเท่าไหร่เนี่ย ตัว EMA ก็จะช้าลงเรื่อยๆ ช้าลงเรื่อยๆ แต่ว่า ตัว HMA ก็จะค่อนข้าง ติดกับราคาจริงพอสมควรนะครับ ค่อนข้างเร็วกว่า ทีนี้เราก็ ลบออกก่อน แล้วก็แก้เป็น 5 เหมือนเดิมเนาะ ค่าตรงนี้ก็สามารถที่จะไป optimize ให้มันดีมากขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ ก็หาวิธีที่มันจะลดตัว false signal ลงนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เส้น HMA มาแล้วนะครับ จากเงื่อนไขก็คือเราจะทำการเปิด short เมื่อ HMA เป็นสีแดงตรงนี้นะครับ เราก็จะปิด short เมื่อ HMA เป็นสีเขียว แล้วก็ตัว short ติดลบนะครับ ส่วน long ก็เหมือนกันนะครับ long ก็เหมือนกัน ถ้า long ติดลบ แล้ว HMA เป็นสีแดงนะครับ เราก็จะปิด long เราก็จะเปิด long ใหม่เมื่อ HMA เป็นเขียว แล้วก็ถ้า long ติดลบอีก เราก็จะทำการปิด long ไปเรื่อยๆ เพื่อให้ long มันอยู่ด้านล่างสุดนะครับ เราก็จะขยับ long ให้ต่ำลงมาเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ไปดูโค้ดกัน อันดับแรกเราสร้างตัวแปร long กับ short ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเปิด long ก่อนนะครับ โดยที่ถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำหนดนะครับ เราก็ถ้ายังไม่ได้เปิด long ก็คือ long เป็น 0 แล้วก็ HMA 1 น้อยกว่า HMA นะครับ ก็คือเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้า long เป็น 0 แล้วก็เป็นขาขึ้น เราก็จะเปิด long นะครับ โดยที่เราจะอ้างอิงตัว DCA BTC ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะ DCA ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดที่เปิด long ปุ๊บ เราจะเปิดตามจำนวนที่ DCA เปิดไว้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะมีตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่า diff นะครับ เท่ากับตัว DCA ลบด้วยตัว long ที่มีอยู่นะครับ อาจจะเป็น0ก็ได้ หรืออาจจะเปิดไว้อยู่แล้วบางส่วนก็ได้นะครับ แล้วก็บวกกับ DCA 1 ไม้เข้าไปนะครับถ้า diff มากกว่า0นะครับ เราก็จะทำการเปิด long เพิ่มเข้าไปนะครับ โดยการถ้ามีอยู่แล้วเราก็จะเฉลี่ยราคานะครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็บวกเพิ่ม แล้วเราก็บวก diff เพิ่มเข้าไปใน long เดิมนะครับตัวแปร diff ยังไม่ได้กำหนดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเพิ่มตัวแปร diff ขึ้นมานี่โอเค ทีนี้เราก็จะทำการ plot long ลองดูนะครับ โอเค ก็ plot long เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับโอเค มันจะทำแค่ครั้งแรกเพราะว่าเราเช็คว่าถ้า long เป็น0เนาะ ถ้า long มากกว่า0เราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ แต่ว่าเราจะซื้อเพิ่มแค่ ส่วนต่างเท่านั้นนะครับ ให้มันตรงกับ DCA นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้เส้น long คล้ายๆกับตัวเส้น DCA แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเพิ่มเงื่อนไขนิดนึงนะครับ โดยที่ HMA 1 มากกว่า HMA line นะครับ ก็หมายความว่ามันลงใช่ไหม ถ้า HMA เป็นขาลง แล้วก็เปิด long ไว้อยู่ และ ราคาปิดน้อยกว่าเส้น long average price ก็คือตอนนี้ long ติดลบอยู่นะครับ เราก็จะทำการปิดไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้ average price เป็น0แล้วก็ long เป็น0ได้เลย ตอนนี้นะครับ ถ้า long ติดลบเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะขาย long ทิ้งนะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า HMA จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือ HMA 1 น้อยกว่า HMA นะครับ และยังไม่ได้เปิด long มันก็จะเปิด long ให้นะครับ ก็คือ มันก็จะเข้าเงื่อนไขนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอ cut ปุ๊บแล้วเขียวเราก็ซื้อ cut ปุ๊บเขียวแล้วก็ซื้ออย่างนี้นะครับ เราสุดท้ายเราก็จะได้ long ที่ต่ำมากๆนะครับ ในส่วนของ short ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะทำคล้ายๆกัน ก็ Copy มาจากตรงนี้เลยนะครับ โอเค เปลี่ยนจาก long เป็น short โอเค แต่ว่าของ short เนี่ยก็จะกลับกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสลับตัวเครื่องหมายตัวนี้ จากน้อยกว่าเป็นมากกว่านะครับ ของตัว HMA ทั้งหมด ตรงนี้จากมากกว่าก็เป็นน้อยกว่า แล้วก็ close ถ้า close ของ short ติดลบ หมายความว่า อันนี้ short ใช่ไหม ถ้า short ติดลบก็คือ close จะต้องอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้น close ก็ต้องเป็นมากกว่า ถ้า close มากกว่า short นะครับ เราก็จะปิด short อย่างนี้ นี้แล้วเราก็ plot กราฟ short ลงมา โอเค เห็นไหมเราก็จะได้ เส้น short ที่มันขยับขึ้นขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็จะมี ขาดทุนบ้างเล็กน้อยตอนที่เราขาย cut loss ตรงนี้ cut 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 ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ตอนที่เรา cut เนี่ยจริงๆเรา อย่างถ้าเรา cut long ออกใช่ไหมครับ เราเปิด short ไว้อยู่นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ไม่ได้ขาดทุนกำไรมากนัก เพราะว่า short ก็ยังบวกอยู่นะครับ ส่วน long ก็ cut ออกอะไรเงี้ยนะครับ การขาดทุนมันก็จะ ค่อนข้าง ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเราก็จะได้ตำแหน่งที่ค่อนข้าง ต่ำลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน กำไรขาดทุนมากแค่ไหนนะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราสร้าง ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนาะ เป็น new indicator นะครับ แล้วเราก็ ทำการ copy code เดิม นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเป็น x ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอา overlay ออกนะครับ โอเค save โอเค add to chart แล้วเราก็ เปิดใหม่นะครับ โอเค เราก็จะได้ตัวที่ 2 มานะครับ เบื้องต้นเราก็ทำการวาด ลบตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ วาด zero line ก่อนนะครับ อันดับแรก โอเค มาแล้วนะครับ ทีนี้ ตอนที่ขาย long กับขาย short นะครับ เราก็จะ ทำการเก็บกำไรขาดทุนเอาไว้นะครับ ตอนที่ขาย long ออกนะครับ ก่อนที่จะขายเราก็ทำการเก็บ ตัว profit เอาไว้นะครับ กำหนดตัวแปรเพิ่มนิดนึงนะครับ โอเค เราก็กำหนดตัวแปรเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ ทำการ เก็บ profit ของ long นะครับ แล้วก็ ทำการเก็บ profit ของ short ทำการเก็บ profit ของ short แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการคำนวณ ตัว unrealized profit เข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ ก็คำนวณ unrealized profit ของ long คำนวณ unrealized profit ของ short แล้วก็เอา ทุกอย่างมารวมกันนะครับ ก็จะได้ total profit ทีนี้ เราก็จะมาวาด total profit ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอที่แก้ไปทั้งหมดก็ copy มา นี่นะครับ โอเค copy แล้วก็ save โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขยับมาก่อน เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ ที่สามารถ ทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ เพราะว่าถ้าลงเนี่ยเราก็จะขยับตัว long ลงมา แล้วก็ถ้าขึ้นเราก็จะขยับตัว short ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่นะครับ ก็คืออย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้จริงๆเราน่าจะไม่ต้อง ขาย long ทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ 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 ก็จะทำให้ขาดทุนเพิ่มขึ้น ก็สามารถ optimize เพิ่มได้นะครับ ก็ แต่โดยภาพรวมนะครับ เราก็จะมีสคริปต์ที่สามารถเทรดในทั้งขาขึ้นและขาลงได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ คลิปวันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนตัวสคริปต์ในการขยับจุด short จุด long นะครับ ให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ต่ำลงเรื่อยๆได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ สามารถทำกำไรได้มากขึ้น แต่ว่าก็ยังคง เรื่องของการ hedging เอาไว้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ กลับไปดูชาร์ตอีกนิดนึงนะครับ ตรงจุดที่เป็นเส้นตรงตรงนี้นะครับ ก็คือเราได้ทำการ hedging ทั้ง long แล้วก็ทั้ง short เอาไว้พร้อมกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถทำกำไรได้นะครับ โดยในคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะสอนเรื่องของการทำ VA นะครับ Value Averaging เพื่อที่จะสร้าง Cash Flow ตอนที่เรา hedging เอาไว้นะครับ เราจะสามารถทำกำไรตอนที่เรา hedging ไว้เนี่ย ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ